สวัสดีค่ะ เจ๊หมูขอเสนอเมนูกะเพราถาดหมูสับหน่อไม้ราดบนข้าวสวยร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วจ้ะ เดียนวางไข่เป็ดใบใหญ่ๆฉ่ำๆด้วยเสิร์ฟในถาดแบบจัดเต็ม เดียนใส่พริกและปรุงรสให้จัดจ้านถึงใจ สูตรเจ๊หมูผัดไม่แห้งนะจ๊ะ เดียนผัดแบบฉ่ำๆเป็นสูตรทำง่าย จะทำกินเองที่บ้านเป็นข้าวเช้าหรือข้าวเย็นก็ดีไปหมด ยังไงลองจดสูตรแล้วไปเริ่มทำตามกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกตอกไข่กันก่อน ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อน จากนั้นใส่ไข่เป็ดลงไปเลยค่ะ รอให้ไข่สุกสักหน่อย เดี๋ยวจะใช้วิธีวิทน้ำมันใส่ในไข่จ้ะ เพื่อให้ไข่แดงของเราไม่สุกจนเกินไปนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ หน่อไม้จ้ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นเป็นท่อนเท่าๆกัน เมื่อหั่นเรียบร้อยแล้วหั่นเป็นชิ้นบาง จากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกันได้เลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วเตรียมไปผัดกันเลย ขั้นตอนการผัด ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันร้อนแล้วใส่พริกกระเทียมโขลก ผัดส่วนผสมให้เกิดกลิ่นหอม เมื่อหอมฟุ้งไปทั่วบ้านใส่หมูสับเลยจ้ะ ผัดส่วนผสมให้หมูสุก เมื่อหมูสับสุกดีแล้วปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วดำ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยเถอะ สีสันน่าทานมาก เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่หน่อไม้ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า ผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนนี้ผัดไปจนหน่อไม้สุกนิ่มเลยนะ เมื่อหน่อไม้สุกดีแล้วโรยใบกะเพรา จากนั้นผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีกลิ่นหอมน่าทานสุดๆ นำไปราดลงบนข้าวสวยร้อนๆได้เลยจ้ะ โอ้โห ราดลงไปแบบฉ่ำๆเลยจ้า หน้าตาน่าทานมาก ไม่พอเดียนขอวางไข่เป็ดลงไปสองฟองจุกๆ เท่านี้ก็พร้อมทานจ้าเมนูกะเพราถาดหมูสับหน่อไม้ เสิร์ฟแบบถาดใหญ่จุกๆปังๆ กินกันได้ทั้งบ้านเลยนะคะ ลองทำตามกันได้เลย ถูกใจกันแน่นอนจ้า ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า